เขาเป็นผู้สาวขาลอบ่แม่นผู้สาวขาเลียนบ่ได้แค่กันแต่เพียงปากกาที่เขียนยังมียืมหมู่ การมอกันบ้านบ่เคยมีข้อสอบสิออกวันใดบ่ฮู้แต่ที่ฮู้พรุ่งนี้วันนี้และเมื่อวาน
วันนี้พรุ่งนี้ ไม่
เพียงจอบแนมซ่อมเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง หัวอายสิมีภัยน้องสิก็คอแข็งบ่อาจสิไปแย่งแต่น้องขอ standby ส่องเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเขาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันก็แค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาวอาย
เพลงนี้คุณเข้าไปออกอีเวนต์นะ
เออ
แต่ไม่ร้องนานจากพรุ่งนี้วันนี้มันสลับกันหมดเลย
เพราะว่าเข้าไปร้องอีเวนต์อยู่ อันเนี้ยนะใช่
วันน่าจะยาว
เสียงใสมาก
เลยเหรอแม่
ตอนเขาออกใหม่ๆนะ
บอกฮูจะมีโอกาสนั้นบอกบอกฮูว่าไอายจะคิดจังใด ติดรอยพอแกได้แต่ติดใจอายน้องไปบ่เป็นเป็นจังใดดอกใบปริญญาฮูแต่ว่าเอามายากเย็นหลับตาลงก็คงฝันเห็นมันเป็นหน้าอาย ส่องเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้ารอกันอยู่แน่ทองผู้สาวขาลอ
โอ้ยแม่
ส่องเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นอย่า
อย่าอัดแต่ไลฟ์สดอัดอยู่ งงป่ะ
เดี๋ยวเอาส่งมาให้ลำไยอย่า
อ๋อจะไม่ลำไย
เขาร้องตั้งแต่
ใช่เขาชอบ
ใช่เขาไปอีเวนต์เขาร้องเพลงนี้
แม่ก่อนจะไปเพลงต่อไป
ปีแล้ว
ใครอยากสนับสนุนให้อุ๋มร้องเพลงแลกกันก่อน ขอแปดร้อยแปลว่ากี่ออเดอร์สองร้อยเจ็ดสิบสามออเดอร์
สามออเดอร์
แล้วเขาบอกว่าหยุดร้องเถอะ
เอา
ขอสามแพ็ค
แม่ขอสามขอสามออเดอร์ตะกร้าสองร้อยเจ็ดสิบเร็วเดี๋ยวจะร้องเพลงต่อไปให้ มานี่ตะกร้าเออแลกกันหน่อย
เออ ให้นักร้องพักนิดนึง
เออให้นักร้องพักแม่ช่วยกันกด
ดื่มสติ๊กสักหน่อย
ดื่มสติงค่ะหนึ่ง
วันนี้ขยายปอดปอดขยายขึ้นอีกสองเซน
อ่ะเดี๋ยวให้พี่บุ๋ม present นิดนึง
ดำน้ำได้เพิ่มอีกหนึ่งนาที
พี่ พี่บุ๋มพี่จุ๋มมา present พี่จุ๋มกินไปด้วยพี่บุ๋ม present แล้วก็ถ้าได้แปดร้อยบาทเดี๋ยวร้องต่อมา
ถ้าไม่ได้เราลงไลฟ์เหรอ
ถ้าไม่ได้เราก็ยังไม่ร้องไง
คิดว่าเสื้อมอมมา
แต่ฉันฉันก็ ที่ผ่านมาตอนนี้คือ
ไปแช่
ทุกคนหนูผ่านมาจะสองชั่วโมง หนูยังไม่หยุดเลย
จริง
คืนนี้หนูนอนไง
แล้วไม่เหนื่อยด้วย
ฮะ
จริง
สภาพ
อ่ะเร็ว
นอนหลับไหม
จะสองชั่วโมงหนูยังไม่หยุดเลยนะ
วันนี้ตอนนี้โปร
เวอร์
ไม่นอนในคืนนี้
อ่ะ ให้แม่โจอี้ request พี่บุ๋มอยากฟังเพลงอะไรเพราะแม่โจอี้เป็นคนหนึ่งที่ยอดมันขึ้นมาสั่ง
พี่พีไม่มาวันนี้ค่ะ
พี่โจอี้อยากฟังคุณแก้มร้องเพลงอะไรคะ
อ่ะอยู่กันห้าคนพอดี
หรือคุณจุ๋มก็ได้
ระหว่างแม่คิดเพลงอันนี้ประกอบผีเสื้อเอ้ยสองพันสองราตรีมา
อืมคนสั่งสามร้อย
มา
มีคนสั่งอีกไหม
อืม
อุ้ยมีคนสั่งอีกแล้วใคร
โอ้ยเลิศขอบคุณนะคะ
ตอนนี้ยอดขึ้นแล้วยอดขึ้นไปพันสาม
หนูว่าเต้นเยอะจนหนูปวดหัวแล้วตอนเนี้ย
อร่อยมาก สั่งแล้วค่ะสองออเดอร์
เอามาบรรดาผีเสื้อเตรียมปีกให้พร้อม
อ่ะ ถ้าแม่ไม่ขอเดี๋ยวผีเสื้อเต้นให้เลย
เอามา
สั่งแล้วค่ะสองออเดอร์แม่สุภานี ขอจ้า ฝากสติงไว้ในอ้อมใจด้วย
จริง ใครที่ยังไม่เคยลองเนาะ
อ่ะน้องหญิงเตรียมปีกค่ะน้องหญิงใส่ปีก
ฉันไม่เต้นนะ
ฉันเต้นเอง
เออ
อย่าออม
เธอร้องไปฉันเต้นเอง
ฉันไม่ได้ออกแต่ฉันไม่เต้น
มาออกมาจากตะเกียง
สั่งแล้วค่ะสองออเดอร์
ฉันง่วงแล้ว
ฉันง่วงกลับบ้านเลยแม่ แม่ง่วง
ขอบคุณนะคะ
เอาแม่กินอีกสักสามขวดไป
จริงให้กูมีกิน
แม่ต้องกินอีกแล้วแม่จะตื่นลูก
เป็นแก้วเป็นแสงมากเลย
ขอบคุณนะคะกดได้อีกแล้วกดอุ้ยคน
ขอเพลงแพ้ใจ
มีคนกดเรื่อยๆเลยขอบคุณนะคะ
แม่เจ้าอี้ขอเพลงแพ้ใจ
ไม่เต้นนะ
ฉันไม่เต้น
ขอเพลงเร็วได้ไหมเพราะเป็น
ฉันไม่เต้นเท่ากับ
เอเนจีลูกค้าต้องการเพลงเร็วขอเพลงเร็วให้ได้ไหม
ใส่ฟิลเตอร์เหรอ ไม่ได้ใส่ค่ะ
สมมีเพื่อนเป็น แอล จี บี ที คิว ป่ะ
แม่เราไปค่ะเขาลงไม่เอาไม่เอาไปเลย
ไม่เคยจะ
มันเป็นอย่างนี้
เธอไปที่ไหนไปกับใครไม่มีไม่มี
อีด้วงแต่ตะเกียงมาตะเกียงเล็ก
ให้แม่มีเต้นเขาบอก
โอ้ยฉันยังไงอึดอัดใจละสิละสิ
แพทว่า
แต่ในโลกนี้
ไปพี่แพทปริยา
เธอทำใจจริงๆยัง
อีตัวออกจากตะเกียงไม่ได้ติด
คิวเซ็กซี่เขาบอกคิว
เนี่ย
เออ
อีผม อ้วนไม่ไหวตอนเนี้ย
ยังเมืองตาการ มานะเธอนะเธอก็ฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา แล้วแล้วกะ แล้วแล้วกะ
เอวเอว
ที่เธอที่เธอ
ย่อลงย่อลง
มา แล้วแล้วกะ แล้วกะที่นี่มันจะไม่ได้มา
แม่อุ้ยยอดขึ้นเลยคิว
ฮะอุ้ยยอดขึ้นเลย
เลิศ
แม่ลองเปิดใจค่ะแล้วจะรู้ว่ามันอร่อยมาก
เต้นอีกอย่างเอาเถอะ
กินข้าวของมัน
เจ้าหญิงมาเต้นหน่อยสิเขาบอก
แม่สนิทกับร่างกายเลยอ่ะ
ไปแล้ว
ไปรถเดี๋ยวมา
ไอคิวพี่แคทอย่า
อ้าวแล้วพรุ่งนี้ไม่ได้แต่งเหรอ
มาก
ใครแต่ง
แต่
แล้วไม่ออก มีงานก่อนเหรอ
ไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ
ไม่มี
แล้วไปทำไมอ่ะ เห็นแล้วแล้วกาเห็นแล้วแล้วกาจินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา จบแรงกว่านี้
จะได้เห็นโลโก้ไง จุ่มจะได้เห็นโลโก้ไง
เหนื่อย
เต้นไปสนุกกับไอคิวน่ะ
จุ๋ม
จ๋า
สองชั่วโมงที่ผ่านมาบุ๋มยังไม่ได้หยุดเลย
จุ่มไปยืนเคียงข้างให้
รวมกันไม่ถึงห้านาที ทั้งเต้นทั้งร้องทั้งตำส้มตำ
แม่ดีเต้นหน่อยค่ะ
เขา request ว่าแม่ลีแม่ลีถ้าแม่
แม่ดีเต้นหน่อย